ที่ดูแลพระอาจารย์ด้วยข้าพเจ้าขอนอบน้อมอภิวาทต่อพระโพธิสัตว์พระพุทธองค์พระอรหันต์พระอริยเจ้า อาจารย์ข้าพเจ้าขอเปิดมิติของการดูรัศมีแห่งครูบาอาจารย์ด้วยเทินสาธุ พระอาจารย์ปรารถนาพุทธภูมิครับ
เอาแล้วลาแล้ว
ลาแล้วใช่ไหมครับ ของเก่าฮะยังมียานหลงเหลืออยู่ปรารถนาพุทธภูมิครับของเดิม ปรารถนาพุทธภูมิแต่ว่าน่าจะ น่าจะเริ่มลาละกระแสออกมาแรงมากครับ เป็นพลัง น่าจะสำสำเร็จ สำเร็จในชาตินี้ฮะ แต่ว่าอาจารย์ อธิษฐานไปสำเร็จเบื้องบนที่สุทธาวาสพรหมฮะดูแล้ว
เขียนไม่ถูกอ่ะจุดจุดจุด
ครับ อ่า
อ๋อผมผมเป็นคนเขียนนะอาจารย์
เออโอ้ย
<laughs> ผมเป็นคนเขียน
ลูกเขียนเขียนแบบไอ้ไอ้ยังไง
มีครูบาศรีวิชัยดูแลพระอาจารย์อยู่มีหลวงปู่ หลวงปู่ที่เห็นก็คือหลวงปู่ที่อยู่ลำพูนนะ หลวงปู่อะไรอ่ะที่ท่านสิ้นไปแล้วอ่ะ ที่ครูบาครูบาอะไรที่อยู่วัด <coughs> ที่ท่านฐานฉันเจด้วยครับ
มาวง
ครูบาวง มีพลังของครูบาวงด้วย จากครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัย และของพระอาจารย์ก็มีกระแสของพระอาจารย์แผ่เมตตาทั้งได้จะได้จะได้ทั้งจักรวาลครับ
เหรอ
รวมทั้งจะ คือตอนนี้อยู่ที่พระอาจารย์จะอยู่ต่อหรือไม่ต่อถ้าต่อก็ต้องอีกประมาณ สี่ถึงเจ็ด ชาติ
ไม่เอา
ที่จะช่วยคน ถ้าไม่ต่อก็จบเลยนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ญาณบารมีก็คือเต็มกำลังอยู่ในระดับที่ เขาเรียกว่าถ้าเป็นพระอริยะก็คือเต็มกำลังแล้วเพียงแต่ตอนนี้ตัดอย่างเดียวตัดนิวรณ์ให้ขาดก็จบละเหลือนิวรณ์ตัวสุดท้าย อาจารย์รู้ด้วยตัวเองด้วยคือนี่เป็นห่วงญาติโยมผมพูดตรงเลย เหลือตัวเป็นห่วงลูกศิษย์ เป็นห่วงญาติโยมเป็นห่วงไอ้พวก พวกคนที่เขามาหาจะช่วยเขา
ก็ช่วยเนาะก็ตามเราเข้าไปเลยเนาะเนาะ
ครับ
กระดูกเป็นเป็นพระธาตุประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะตอนนี้ กระดูกเป็น พระธาตุ
ของอาจารย์นฤทธิ์มันเท่าไหร่
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ถึง สามสิบห้า แล้วก็มีความเบิกบาน พระอาจารย์แผ่ผ่านน้ำไปก็จะรักษาคนได้เยอะครับพวกน้ำทำให้จิตของคนมีความสุขขึ้น
ก็ท่านน้ำมนต์ทีเยอะเนาะ
ครับท่านทำน้ำมนต์
น้ำมนต์ผ่านน้ำมนต์โดยตรง
พ่อเขาสวดมนต์นี่ปุ๊บ
ผ่านน้ำแล้ว
สวด
แผ่หมดแต่พญานาครอท่านเยอะนะพวกพญานาคพวก
นะ
พวกพวกข้างล่างเนี่ยรอท่านเยอะท่านต้องกรวดน้ำให้เยอะนิดนึงให้ลูกศิษย์ไปกรวดทำเป็นเป็นน้ำขันแล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปไปใส่เป็นขวดแผ่
รอบุญจากท่านนะครับ
รอบุญจากท่านเยอะมีพญานาคแล้วก็มีพญาครุฑด้วย แต่ท่านมียานรัศมีของพระนารายณ์ด้วย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะฮะไอ้พัดไอ้พัดจัดการเรื่องมาดิ
อ่า อ่า
พี่พัดครับ
อ่า
ไอ้ไอ้พัดแกมไว้
อ่า